มีคนมาเสนอขายบริการด้วยว่ะ Belize เป็น ประเทศที่อยู่ทางตอนใต้ของเม็กซิโกนะแต่ว่า จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกุ้งผัดผงกะหรี่ ใกล้ถึงเรือแล้วนะครับใกล้ถึงเรือแล้ว สวัสดีครับทุกคนพบกับมิสเตอร์วันชาวเรือนะครับนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญครับตอนนี้เรือสำราญของเราจอดอยู่ที่ประเทศ Belize ครับเป็นการจอดลอยลำแบบทอดสมอนะครับเรือบริเวณนี้รอบๆนี้ก็จะจอดลอยลำแบบทอดสมอหมดเลยเพราะว่าประเทศเขาไม่มีท่าเรือที่จะไปจอดแบบเป็นท่าเรือน้ำลึกได้นะครับ ต้องรอเรือเป็นเขาเรียกว่าเรือ tender boat เป็นเรือรับส่งจากแผ่นดินกับเรือสำราญครับ เป็นรอบๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูข้างนอกว่าเขาอนุญาตให้ลูกเรือ ออกไปข้างนอกได้ยังนะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องลูกเรือห้องของผมนะครับ ก็จะเห็นวิวข้างนอกผ่านหน้าต่าง ลูกเรือเล็กๆตรงนี้ แล้วก็วิว กล้องไลฟ์สดจากสะพานเดินเรือหรือว่าห้องควบคุมเรือบริเวณหัวเรือนะครับวันนี้อากาศค่อนข้างจะดีมากๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เป็นวันหยุดของผมครับผมไม่มีงานบนเรือครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูในที่ประเทศ Belize เป็นครั้งแรกของผมด้วยเพราะว่าทุกครั้งที่จอดเนี่ย ฝนตกบ้างอะไรบ้างมีงานบ้างไม่ได้มีโอกาสไปนะครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู บนประเทศเขาว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปที่ทางออกเรือครับ โอ้แสงแดดดีมาก แดดแบบจ้าจัดเลยดูน้ำ สีน้ำเนี่ยทะเลไม่ได้ลึกเลยเป็นเขียวๆหน่อยนะ แล้วก็สาหร่าย ขึ้นมา ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจอดอีกลำหนึ่ง ของบริษัทRoyal Princess แล้วก็ ตรงนี้ก็มีอีกลำหนึ่งของบริษัท Carnival ครับเราเจอกันบ่อย Carnival แล้วฝั่งนู้นจะเป็น Tender Boat ครับฝั่งนู้นจะเป็นเรือ Tender Boat ที่จะพาไป บนฝั่งนะ ว่าค่อนข้างจะไกลเลยนะออกไป เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ Thank you.
Come on, guys, don't be shy. Please, come on.
นี่เรือบริษัทของ Carnival เขาจะให้คนมายืนแบบบริเวณหัวเรือนี้ได้ครับมาแบบดูวิวดูอะไรเงี้ย โอ้โหดีทะเลแบบสวยมากสวยขนลุกเลยอ่ะ มันเขียวแบบ เขียวแบบ เขียวพาสเทลเลย
That's my home. That's where I live.
ตรงนี้
I'm just kidding. The cruise port they're building now. So the ship stops alongside. Gift shop, restaurants, bars, probably a little beach area on the other side. We still got the same area, right? So the ship stops alongside.
ใช้เวลา 15 นาทีนะครับ
On excursions and stuff, that's where they're gonna be.
Call it.
Steak Bank. Steak Bank.
Is it safe though with all the wind and the water? Would it ever get
Yeah, it is.
flooded or the
Actually, the island is majority of it is man-made. Yeah. Actually, was
เรือรอบสุดท้ายของ สำหรับลูกเรือเนี่ย
3rd of November
ตอน 4 โมงครึ่งนะ ครับ
we had a major hurricane,
ของสำหรับแขก 5 โมงครึ่งเราต้องกะเวลาดีๆผมอาจจะมาแบบสัก
Hurricane Lisa.
ชั่วโมงเท่านั้นนะไปหาอะไรกินแล้วก็ถ้ามี
Category 1. There's still some people
ชายหาดเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะเป็นครั้งแรกของผมด้วยนะ
without zinc on their house. English-speaking country in Central America.
เขาก็จะให้ข้อมูลว่า Belize ติด
Yeah, we do speak Spanish also.
กับอะไรบ้างนะทางเหนือก็จะ เป็น
Five different languages.
เม็กซิโกทางใต้ก็เป็นกัวเตมาลาอะไรเงี้ย
Creole, which is the native language, that's broken English. We have English and Spanish.
เขาพูดภาษาอังกฤษกับภาษาสเปนนะ
Here, well, quite a few years ago, we did a nice zip lining.
เขาบอกว่าชายหาดจะห่างไปออกไปนะแต่ว่าจะมีสระว่ายน้ำแถวๆนั้นนะ แถวๆท่าแถวๆแบบบริเวณตรงนั้นนะ ถ้าเห็นในกล้องเนี่ยมันจะเป็นแบบทะเลเป็นสีสองน้ำนะสีขุ่นกับ สีเข้มตัดกันอย่างชัดเจนนะครับ
That one's coming in.
นะ
They take you around. Yeah.
What's this like?
Yes. They take you around and then
ตรงนู้นก็จะเป็นเทนเดอร์อีกลำหนึ่งที่ รับจากเรือสำราญอีกลำหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าก็จะมีสนามบินด้วยสนามบินที่มาแต่ว่าไม่มีเที่ยวบินมาไม่เยอะครับมาจากแบบ ฮิวสตันมาจากไมอามี่พวกนี้นะ มาจากสหรัฐอเมริกา
What you guys plan on doing today?
ตอนนี้เราไกลจากเรือมากแล้วครับ น่าจะอีกประมาณ 5 นาทีจะถึงฝั่ง เราจะถึงแล้วครับ
Watch your steps. Watch your steps.
ใกล้ถึงแล้วถึงแล้วครับท่าเรือ
Watch your steps.
Thank you.
Watch your steps. Enjoy your day, guys.
เอ้ <laughs> มีบาร์มีร้านอาหารตรงท่าเรือเลยนะ น้ำโคตรดำเลย คลื่นมันซัดเอาตะกอน เพื่อป้องกันการไม่ผิดเรือผิดอะไร เดินดูรอบๆก่อนมีอะไรบ้าง มีสระน้ำ ดูแผนที่ก่อน รอบๆนี้ก็จะเป็น terminal โอเค ไปทางนี้ จำท่าเรือตรงนี้ไว้ครับ เดี๋ยวต้องไป ที่เดิมนะ นักท่องเที่ยวเยอะเพราะว่าเรือจอด3ลำเลยรอบนอกนู้น เป็นร้านจิวเวลรี่ ไอ้ Diamond International เนี่ยมีทุกท่าเรือจริงๆนะทุกท่าเรือสำราญ ร้านเพชรอะ ร้านเนี้ย คล้ายๆบรรยากาศคล้ายๆแบบท่าเรือบ้านเราเหมือนกันนะการตกแต่งอะไรเงี้ย รอบๆก็จะมีบาร์มีร้านอาหารร้านขายของที่ระลึก คนแน่นไปหมดเลยร้านอาหาร นี่ตรงนี้เป็นรถเข็นขายผลไม้ขาย กล้วยฉาบมีด้วยกล้วยฉาบ มีแบบอ้อยด้วยนะ ข้าวเกรียบ หนังหมู แคบหมูแคบหมู มันเป็นบาร์ โอ้หอมอ่ะ หอมหอมแต่คนเยอะมากเลย ไม่ค่อยเห็นคนขายทัวร์ถ้ามีแค่ตรงนี้อาจจะข้างหน้านู้นเดี๋ยวเราออกไปตรงนู้นดูตรงนู้น ผมก็ไม่รู้ครั้งแรกเหมือนกันเดินตาม ผู้โดยสารไปเผื่อแบบ ใครเคยมา ข้างในนี้ก็เป็น โซนขายของเสื้อผ้าอะไรเหมือนกัน อ๋อนี่ก็จะออกมาตรง หน้า terminal แล้วก็จะเป็นหน้าเมือง
Peppa Pig. I can't stand Peppa Pig because the nose is on the side. Bob.
เดี๋ยวเราจะ ผมจะพยายามออกเดินไปข้างนอกนะ ดู เมื่อกี้มีคนมาถามว่าจะไปไหนไหม ไปแท็กซี่ไหมแล้วก็มีแบบมาชวนไปบูมบูมด้วยนะแบบไปซื้อไปเที่ยวอ่ะ อากาศแบบร้อน เลยอ่ะ แต่มันไม่ได้ร้อนอบอ้าวแบบไทยแต่ร้อนอ่ะ Insurance Center ศูนย์ประกันเหรอ ทางนี้ไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวไปดูทางนู้นดีกว่าเห็นคนเดินมาจากทางนู้นกัน อันนี้มันจะติดกับฝั่งท่าเรือแล้ว เดินไปเดินมาเนี่ยก็จะมีคนเข้ามาแนะนำอะไรเรื่อยๆนะแบบร้านอาหารท้องถิ่นบ้างอะไรบ้าง แต่ผมไม่ได้พกเงินสดนะพกเป็นใช้เป็นบัตรนะ ที่แบบเราพกมาคนเดียวไม่ได้มาเป็นกลุ่มพกเงินสดอันตราย ทางซ้ายของท่าเรือดู Belize บ้านเขาขับรถด้านขวานะ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยว ชาวน่าจะเป็นชาวจีนจากเรือ มา เราจะมองออกเลยว่าคนไหน <laughs> นักท่องเที่ยวมาจากเรือนะ คนไหนที่เป็นคนพื้นที่ เดี๋ยวขับรถด้านขวานะบ้านเขา ขับเลนขวา นี่เราเจอร้านขายผลไม้แล้ว นี่มีเจอเด็กน้อยนักเรียนด้วย เด็กน้อยนักเรียน ร้อนมากโคตรร้อน แสบหน้า เดินเดินมาได้กลิ่นสายเขียวด้วยนะ วัยรุ่นแบบคนแบบ ท้องพื้นที่ตรงนี้ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวข้ามฝั่งนู้นดีกว่า แยกวัดใจนี่หว่า นี่เป็นสะพานข้าม โอ้ตรงนี้มีท่าเรือด้วยเหรอ สะพานข้ามคลองที่มาจากทะเลนะเป็นปากน้ำอ่ะบ้านเรา เข้ามาในนี้ก็จะเป็น <coughs> เมืองขึ้นมาหน่อยนะ เราเดินรอบๆนี้ดูพาทุกคนดู เป็นธนาคารนะ Belize Bank ธนาคารบ้านเขา เฮ้ยมีเวฟด้วยว่ะ เวฟ110ตัวเก่าอ่ะ มีรถนำทัวร์ เหงื่อแตกร้อนร้อนจัดเลย มันเป็น เขตเหมือนคล้ายๆเส้นศูนย์สูตรแบบบ้านเราอ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นห้าง จะมีพวกแก๊งจักรยานอยู่ตลอดเลยนะ เหมือนใน GTA พวกแก๊งจักรยาน
Every day he runs 6 miles every day.
วัยรุ่น เดี๋ยวเรากลับไปท่าเรือครับรู้สึกว่าออกมาไกลแล้วตอนนี้ นี่มันก็มีรถเมล์บ้านเขา มีคนมาเสนอขายบริการด้วยว่ะ ตั้งแต่ท่าเรือ อันนี้คือ George Kendall Price เป็น Father of Nation นะเป็นแบบ เป็นบิดาของประเทศนี้ เหมือนจะเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่ท่าเรือเนี่ยมี แท็กซี่มา ร้านอาหารมาแต่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะไปพวกนี้จะเข้าหาตลอดแล้วก็พวกขายชวนขายไปเที่ยวขายบริการ จริงๆถ้ามีเวลาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเมืองที่น่าเที่ยวเมืองนึงเลย มีแบบไปสำรวจถ้ำมีไป ชายหาดนะ แต่ผมมีเวลาน้อยครับ นู่นเรือเราจอดอยู่แบบไกล สุดทางนู้นเลยอ่ะ ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ย Belize เป็น ประเทศที่อยู่ทางตอนใต้ของเม็กซิโกนะอยู่ระหว่าง อเมริกาเหนือกับอเมริกาใต้นะครับ ก็จะอยู่แถบกัวเตมาลาด้วยอะไรด้วย เหม็นเยี่ยวมากเลย แบบเป็นดงเยี่ยวอ่ะ แล้วตรงนี้ก็ได้กินสายเขียวแล้ว เพื่อนชวนมาร้านอาหารจีนนะ เจอเพื่อนที่เป็น backstage เพื่อนซื้อหนังไก่
Okay.
หนังไก่ทอดบ้านเราอะ
So 4, 5, no.
Eat. Yeah.
Nine, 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 nine.
No.
How much?
No, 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 no.
How much?
Four for somebody.
Okay, sister, then 4, 5, no. This one 8.
Okay.
How much?
$5.
$5 each.
$5 for each.
Yeah.
5 เหรียญต่อหนึ่งอันนะครับ150 บาทต่อถุง ประมาณนั้น160
Why you don't make more?
เขามี Wi-Fi ให้ด้วยนะ140 เมกโอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง ผมสั่งแกงกุ้งไปกับข้าวผัดแล้วก็โค้กนะสามอย่าง เดี๋ยวเพื่อนอีโคมังเป็นเพื่อนอินโดนีเซียเมื่อกี้ที่เจอเป็น stage staff ก็คือทำงานด้วยกันกับผมในโรงละครนะ เจอพอดี แต่ตอนนี้เพื่อนไปซื้อเสื้อนะไปซื้อเสื้อเดี๋ยวกลับมา โค้กขวดแก้ว เอาเรื่อง พลาสติก ข้าวผัดมาแล้วผมสั่งเป็นข้าวผัดเนื้อนะ แบบสไตล์จีนนะ ข้าวผัดเนื้อแล้วก็แกงกุ้ง เอาแกงกุ้งก่อน อร่อยนะอร่อย คือมันดูเผินๆไม่อร่อยนะ คือมันจะมีความมันของข้าวผัดปกติแต่ว่า พอกินกินไปเนี่ยมันจะได้กลิ่นซอส กลิ่นซอสกับกลิ่นที่เขาหมักเนื้อด้วย ดีดีดี ในเมนูมันเป็นแบบแกงกุ้งใช่ไหมแต่ว่า <clears throat> จริง ๆ แล้วมันเป็นแบบเหมือนกุ้งผัดผงกะหรี่อะ แล้วก็ใส่ผักอะไรเงี้ย ลองกินดู อร่อยครับอร่อย มันไม่เลี่ยนอ่ะ มันไม่แบบ กึ่งแกงกะหรี่กึ่งแกงกะทิอ่ะรสชาติ นะ มันเป็นร้านอาหารจีนที่เป็นร้านของชำข้างหน้าครับ แล้วก็ คือไม่ได้เปิดเป็นแบบ คือเป็นแบบ เป็นบ้านบ้านมากกว่า แล้วก็ให้คนเข้าไป กินข้างในอ่ะ ต้องเปิดประตูลับเข้าไปในร้านของชำอีกทีนึง ไม่มีใครรู้ ต้องแบบลูกเรือหรือว่าคนที่เคยมาเท่านั้น แต่อร่อยครับ ข้าวผัดกับ ขอบคุณครับ ผงกะหรี่กุ้ง
ขอบคุณครับ Welcome Belize Belize.
ครับ ผงกะหรี่กุ้งกับข้าวผัด แล้วก็น้ำ ทั้งหมด 29 ดอลลาร์ ประมาณ 1,000 บาท เข้ามาแล้วครับ ต้องเมื่อกี้ต้องสแกนของก็ตรวจบัตร อู้ ปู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  โอ้กล้ามใหญ่มากปูแล้วเนี่ย กลับไปท่าเรือเราครับ ตอนนี้บ่าย 2:30เอ้ จริงเจอเพื่อนในวง นี่เรือเรา เตรียมยื่นบัตรนะครับ ไม่งั้นจะขึ้น ไปไม่ได้นะ ปิดคนสุดท้ายพอดีว่ะ โอ้ Let's wait a bit.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
ใกล้ถึงเรือเราแล้วครับใกล้ถึงเรือแล้ว พนักงานขึ้นมาขอบคุณครับ ก็ แบบ มาขอบคุณ มาให้บริการอย่างเงี้ยเผื่อแบบจะได้ทิปนะ ออกมาข้างนอก ทะเลออกมาข้างนอกคลื่นจะ ใหญ่กว่าเดิม เรือจะโค้งหนักกว่าเดิม เรือแบบโคตรโคลงเลยดูดิ เดี๋ยวเรือจะไปเทียบตรงนั้นครับที่เป็น ตรงนั้นนะ เดี๋ยวขึ้นเรือแล้วต้องไปสแกนขึ้นเรืออีกรอบหนึ่งนะครับสแกนบัตร เพื่อเป็นการตรวจเช็ค ขึ้นเรือนะแบบเข้าระบบ ขึ้นเรือครับขึ้นเรือ
No, don't let go.
ตรงนี้ที่มันเปิดออกมาเห็นไหม เพลียงเกาะเต็มเลย เข้ามาเรือแล้วครับ
ข้างคุณรู้คิวแล้วครับ
เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนวันนี้ไม่มีโชว์ครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
ชิว
เดี๋ยวสไปเออ เฮ้ยก็สอนก็เลย
กลับมาห้องแล้วครับเดี๋ยวจะตัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วก็ นอนพักผ่อนครับวันนี้เป็นวันพักผ่อนของผมนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนเรือไปจอดที่ไหนนะครับบ๊ายบาย